การการที่เรา ผมยกตัวอย่างเรื่องของสถานที่ประสูติแล้วกันเนาะ เนื่องจากมันมีมัน เรื่องราวมันไหลอ่ามันต้องมันต้องประกอบกัน ทั้งเรื่องตำแหน่งของกรุงกบิลพัส ซึ่ง
อันนี้ก็หมายความว่ากบิลพัสเนี่ยก็คือ คือพนมสารคามเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โอเค
กบิลพัสเนี่ยเดิมอ่าก็คืออยู่ตรงเมืองโบราณศรีมโหสถ เมือง ในเรื่องนะครับในเรื่อง
ในเรื่อง
ในเรื่องก็คืออยู่ตรงเมืองโบราณศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี แสดงว่าเอ่อ อำเอ่อ ตรงเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในในในเรื่องอ่ะเขาก็เขาก็อธิบายไว้ว่า คนกบิลพัสเนี่ยก็ยังอยู่ที่นั่น แต่เขาย้ายเมืองเนาะไปอยู่เหนือขึ้นไปหน่อยนั้น อำเภอกบินบุรีเนี่ยก็ก็คือ มาจาก ชาวเมืองที่ยังเรียกตัวเองว่าฉันคือชาวกบิน
เออกบิลพัสกบินบุรี
อ่ะก็คือเขาก็เลย อ่าการที่จะตั้งอำเภอหรือตั้ง ตั้งขึ้นบัญชีว่าเขตนี้อำเภอนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะถามกับชาวบ้านในสมัยก่อนนะนะว่าที่นี่เราจะเรียกมันว่าอะไร ชาวบ้านเขาก็เรียกตัวเองว่าเขาเป็นคนกบินมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่รู้เมื่อไหร่ เขาก็เลยเรียกที่นั่นว่ากบินบุรี ซึ่งมันจะกบินบุรีมันจะอยู่เหนือปราจีนบุรี นะครับอันนี้มันมีมันมีเรื่องราวของมันอยู่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะในสมัยสมัยหนึ่งเนี่ยคนกบิลพัสเนี่ยถูกถูกทำลาย ถูกโจมตี เมืองเลยย้ายไปเป็นกบิลบีกบิลพัสใหม่ ที่อยู่นครนายก นั้นคนนครนายกเลยเรียกตัวเองว่าคนกบิน อันนี้
อ๋อเหรอคะ
อันนี้อยู่ในเรื่องราวที่ ที่นวนิยาย ที่ถูก ที่เขาเรียกว่าถูกล่อลวงให้เขียน เขียนออกมาเป็นตุเป็นตะว่ากบิลพัสคือที่นี่ เนี่ย มันก็เกิด การตั้งคำถามเนาะอ้าวถ้ากรุงกบิลพัสอยู่ที่นี่ แสดงว่าสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่นี่สิ ดังนั้นน่ะมันก็จะมีระยะ ระยะห่างระหว่าง กรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ที่เป็นเมืองของ
นางพิมพายส
แม่ของพระพุทธเจ้า
อืม
ซึ่งเป็นช่วงที่ ณตามประเพณีก็คือจะต้องกลับไปคลอดที่เมือง
ใช่ใช่
ต้นกำเนิดของตัวเอง แต่ระหว่างทางเนี่ย เขาเกิดคลอดที่ ที่ที่ระหว่างกลางทางอ่าเป็นป่า
ลุมพินี
เราเราเราจะจะรู้จักในนามของป่าลุมพินีเนาะ แต่ ที่เขาบอกผมอ่ะ เขาบอกว่าที่นี่คือป่าสาระ สาระในที่นี้คือต้น
ต้นสาระ
ไม่ใช่ต้นสาระที่เรารู้จักณปัจจุบัน
อืม
สมัยก่อนเราเรียกป่าป่าที่เป็นป่าเต็งรังเนี่ยว่าป่าสาระหรือสารวัน เพราะว่าไม้เดิมแท้เดิมเดิมเลยเนี่ยเราเรียกต้นรังว่าต้นสาระรัง
เหมือน เหมือนแม่น้ำสาละวินที่พม่าคือมีต้นรังเยอะเขาก็เลยเรียกว่าสา
ใช่ และแถบบ้านเรานี่ทั้งหมดก็คือเป็นป่ารังนะครับอ่าอันนี้แม้กระทั่งพระแท่นดงรังก็คือเป็นป่ารังเหมือนกัน งั้นสาระรังหรือต้นสาระไม่ได้เหมือนกับต้นสาระที่เรารู้จักกันในณ
ในยุคนี้อ๋อโอเค
ปัจจุบัน อ่า ตรงนั้นเป็นป่า อ่าแต่ก่อนพนมสารคามเนี่ยเป็นป่า ป่าที่มีต้นสาระหรือสาระรังเนี่ยขึ้นอยู่เต็มไปหมด แล้วตามท้องเรื่องก็คือพระ พระนาง
สิริมหามายา
สิริมหามายาเนี่ยเดินทางกลับ
พระนางสิริมหามายาอืม
ไปเพื่อจะไปคลอดลูก ซึ่งคลอดลูกเนี่ยก็คือเมืองเทวทหะเนี่ยอยู่ที่
นัตติคม
พนัสนิคม แต่ทุกวันนี้แทบจะมองไม่เห็นสภาพของเมืองแล้ว แต่ยังมียังมีความเป็นเมืองอยู่
เจดีย์
มีมีเขาเขียนว่าเป็นเมืองพระรถเนาะ ซึ่งมันอาจจะเมืองพระรถเนี่ยมันจะอาจจะมีตำนานชาวบ้านหรืออะไรต่างๆที่เขาเรียก แต่จริงๆแล้วตามท้องเรื่องก็คือเมืองเทวทหะ อยู่ห่างจากกรุงกบิลพัสประมาณ ห้าสิบ กิโล
อืม
ส่วนตรงจุดตรงกลางห่างที่เป็นที่ประสูติเนี่ยอยู่ระหว่างทางระหว่างเทวหะทวหะกับกรุงกบิลพัสประมาณ
กบิลพัส
ยี่สิบ กิโล ตรงนั้นเนี่ยในระหว่างที่ผมเขียนเนี่ยเกิดการตั้งคำถามว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เพื่อผมเพื่อผมจะได้ไปตามดูเนาะว่ามันอยู่ตรงนั้นมีมีจริงไหม ตามท้องเรื่องมันก็คือบอกว่ามี เอ่อลำลำคลองขวางขวางทางเดินตรงนั้นอยู่ แต่ก่อนทางเดินตรงนี้จะถูกปลูสร้างให้ตรง เพราะว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้อง
อืม
การเดินทางจะต้องสะดวก เพราะฉะนั้นเขาจะเขาจะปูด้วยหินด้วยดินด้วยอะไรต่างๆเนี่ยให้การเดินทางสะดวก แล้วก็จะมีที่พักระหว่างทาง มีบรรณารายเนาะ
อืม
เราเรียกบรรณารายก็คือบ่อน้ำที่มีศิลาแลงอยู่ด้านข้างเนี่ย เอาไว้เวลาพักแรมเนี่ยจะได้ใช้อุปโภคบริโภค รายเรียงอยู่เป็นช่วงๆแล้วกัน ปัจจุบันยังเหลืออยู่อันหนึ่ง
อืม
ยังเห็นอยู่อันหนึ่ง ระหว่างทางตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีลำคลองอยู่ตรงกลางขวางอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านหรือทางตรงนั้นเขาก็จะทำถนน เข้าไปในลำคลองเลย
อืม
คือทำเหมือนฝาย เวลาเกวียนขบวนเกวียนหรือขบวนเดินทางเนี่ย จะได้ลุยน้ำแบบไม่ต้องสูงมาก
อือฮึ
นะครับ ลุยน้ำแบบไม่ต้องสูงมาก เกวียนก็ยังสามารถผ่านไปได้ เวลาน้ำเยอะมันก็ล้น เอ่อ เขาเรียกตรงนั้นว่าท่าลาดนะครับ
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่า ห่างจากท่าลาดประมาณสี่ ห้าร้อยเมตร จะมีเจดีย์เล็กๆที่พระยาโศกกับพระพุทธเจ้าไปสร้างเอาไว้ ในช่วงก่อนที่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะ ก่อนที่จะปรินิพพาน
ขอบคุณค่ะอ๋อ
ในช่วงของการเดินทางของพระยาโศก ซึ่งในท้องเรื่องก็จะมีเรื่องของ การเดินทางของพญาโศกกับพระพุทธเจ้าไปวาง
อืม
คล้ายๆเหมือนพระอบที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระองค์ไว้ตามที่ต่างๆที่สำคัญสำคัญ ตรงนั้นเนี่ย ผมขอรวบยอดนิดนึงนะว่า เรื่องราวมันเขียนมาอย่างนี้เนี่ย เขียนเสร็จผมก็ เริ่มเสิร์ชหา เริ่มมองหาว่าตรงไหนผมเคยไปที่นั่นไปอำเภอพนมสารคามเนี่ย หลังจากที่เขียนแล้วเนี่ยผมไปประมาณสี่ครั้ง ผมเพิ่งจะเจอครั้งที่สี่ เจอว่าตรงตามที่เขียนเอาไว้ นะครับ ก็คือ อ่ารู้แล้วว่าตำแหน่งก็คือใกล้กับ ท่าลาด ที่นั่นมีวัดอยู่ วัดหนึ่งชื่อวัดท่าลาดเหนือกับท่าลาดใต้ เราก็ไปตามหาท่าลาดใต้มีไหมไม่มี มาที่ท่าลาดเหนือ ผมไปสามครั้งไม่เจอครับ ครั้งที่สี่คิดว่าเอ๊ะเราลองไปอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อเราจะเจอ ก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านเลยคราวนี้ เดินครับ คือไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนครับผมอยากเข้ามาหาข้อมูล ก็เข้าไปหาแกแกไม่อยู่ครับ แต่บ้านแกเข้าไปอยู่ในซอยลึกพอสมควรแถวแถวท่าลาดเหนือนั่นแหละ ผมก็ไม่เจอก็ไม่เจอผมก็เลยเปิด Google นะครับ แล้วก็ดู ปรากฏว่าไอ้ที่ที่เราตามหาเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกับบ้าน บ้านผู้ใหญ่บ้านแหละแต่มันอยู่คนละซอยกัน นึกนึกนึกว่าเรานึกถึงว่าเราอยู่ถนนอย่างนี้นะครับบ้านผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาซอยนี้ ไอ้ที่ตรงเนี้ยต้องเข้าอีกซอยหนึ่ง แต่เวลาเรามอง Google เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันเลย
อืม
แต่เราไปไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นท้องนา
อืม
ผมก็เลยเฮ้ยกดตรงนี้แหละแล้วเราก็ พาให้ Google พาไปมันก็เลยอ้อมไปเข้าปากซอยซอยหนึ่งเป็นซอยเล็กๆนะครับ เข้าไปก็ปรากฏว่าเราเจอเจดีย์เล็กๆสองอัน
เจดีเดี๋ยวนะคะอาจารย์ขอขอ เบรกนิดนึงว่าจุดตรงนี้ที่คุณดอยพยายามจะหาคือต้องการที่จะไปหาจุดการประสูติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือณตรงนั้นเลยใช่ไหมที่บอกว่าเจอครั้งที่สี่โอเค
ใช่ครับ ผมแค่ต้องการจะพิสูจน์
ที่ ที่เราเรียกว่าลุมพินีอ่ะก็คือณตรงนั้นโอเค
ใช่ครับ อันนี้เรายังอยู่บนนิยายนะครับอ่าขอให้ เซตเซตความคิดตรงนี้ไว้ว่าเรายังอยู่ในนิยาย เพราะนิยายบอกว่าอย่างนี้
อืม
แต่ว่าผมอะที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มาจากความทรงจำ เพราะเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่ได้เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอะไรแบบนี้
อืม
เราไปตามหาเพราะเราเขียนมันไว้แบบนี้ แล้วก็ไปเจอมัน
อืม อืม
การที่ไปเจอมัน ถ้าใครไปตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าจะใช่เหรอ
อืมใช่คนต้องถามนะคะว่า
อืม ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
รู้ได้ยังไงอืม
ก็แค่เจดีย์เก่าๆ แล้วก็เก่ามากด้วยเนาะ
อืมโอเคค่ะ
เก่า เก่าขนาดไหนก็ เอ่อ ถ้าใครจะมาพิสูจน์คาร์บอนคาร์บอนผมก็ไม่รู้แหละ จะมาโต้เถียงก็ช่างมันเถอะ ผม ผมไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้น
อืม
แต่เจดีย์เก่าตัวนี้เนี่ย ก็มีสำหรับผม เรารู้สึกว่ามัน มันมหัศจรรย์สำหรับตัวผม
อืม
เพราะเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มันมาก่อน แล้วก็ไปตามหามันจนเจอ มีถ้าใครเข้าไปตอนนี้ก็จะเห็นเจดีย์เหมือนโดนโดนขุดนะนะ โดนขุดแล้วก็เป็นกองดิน แล้วก็อยู่ท่ามกลางทุ่งนา แล้วก็มีบ้านคนอยู่ใกล้ๆ ถามคนแถวนั้นก็ไม่รู้ เขาบอกเขาเกิดมาเขาก็เห็นมันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เอ่อ คนบางคนก็ยังแบบ
อ๋อโอเค
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ
ก็คือเป็นเจดีย์เก่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
เก่าครับอ่าถ้าดูในรูปนะ
เดี๋ยวคุณทรงเอาไปให้ทุกท่านดูนะคะ
ส่งไปในกลุ่ม
อ๋อค่ะหรือยื่นยื่นให้ทุกท่านเนี่ยดูคร่าวๆอ๋อตรงนี้ก็คือเจดีย์เก่าณจุดตรงนั้นอืมอืม
อันนี้ ครับ ณจุดตรงนั้น สำหรับ เอ่อ ถ้าเป็นนักวิชาการหรืออะไร อาจจะ อาจจะเกิดข้อถกเถียงเยอะแยะนะครับ ว่าอันนี้มันคืออะไร เราขอให้มันอยู่บนพื้นฐานของนวนิยาย
ของนวนิยายโอเค
นะ เราจะต้องย้ำบ่อยๆ เพราะอันนี้ออก ออกสื่อนะครับ ผมถึงบอกว่า เอ่อการออกสื่อบางครั้งมันเป็นเรื่อง
อืมใช่ใช่ค่ะค่ะ นะคะขอให้ทุกคนนะนะคะตั้งอยู่บนพื้นฐานต้องคิดว่านี่คือนิยายนะคะยังไม่ใช่เรื่องจริงโอเค
อืม
แล้ว แล้วเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ย ผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้มัน มันพิเศษกว่าคนอื่น ไอ้นี่มันมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ผมจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
อืม
สามารถทำได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งคำถามกับมันเรื่องอะไร แล้วใช้อะไรในการรับรู้มัน เรื่องนี้จะมีรายละเอียด อ่า อยู่มาก พี่ลีจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในในการถอดรหัสเรื่องพวกนี้นะ เพราะบางครั้งผม
อ๋อค่ะค่ะอืม
ผม เล่าเล่าเล่าให้แกฟัง แกก็จะบอกว่า เอ้ย มันเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
ในทางธรรมมันเรียกอันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
ในทาง เอ่อ สายพี่ลีจะถนัดเรื่องของ อ่า การทำนายเรื่องของไพ่ทาโร่ ในสายไพ่ทาโร่เขาจะเรียกว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ หรือ
อ๋อโอเค
การแยกแยะเรื่องของความคิดเรื่องของความรู้สึก
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อ่า เพื่อนที่ให้ความเหมือนที่ผมเป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษาเนาะ แต่พอเราโตขึ้นก็จะมีคนบอกว่าภาษาเขาเรียกอันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
คล้ายๆกัน
โอเคค่ะ
ก็เพื่อเพื่อให้ปิดตรงนี้ไปก่อนนะว่า
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไรมาก แล้วสิ่งนี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเรากำลังจะพิสูจน์ว่าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร เราเต็ง จิตวิญญาณภายใน
อืม
หรือจะเป็นจิตเดิมของเรา ซึ่งเราก็คือมีจิตเดิม เราจะเคยเป็นใคร
อืม
มันไม่ ไม่ ไม่ต้องไประบุมันก็ได้ แต่เรามีประสบการณ์ของเรื่องราวต่างๆที่เราเคยผ่านมา
โอเค ค่ะ
เราสามารถเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ จะใช้ประโยชน์ด้วยวิธีไหน ด้วยสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ หรือเราจะไปค้นหารากเหง้าของชีวิตของเรา แล้วเราจะไปปลดอะไรบางอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกในการที่จะเอามันมาเป็นประโยชน์
ขึ้น ขึ้นอยู่ที่เราแต่ละคนนะคะในฐานะที่เป็นปัจเจกโอเคขอบคุณมากค่ะคุณดอยเดี๋ยวเราจะกลับมาที่คุณดอยอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้คุณดอยเฉลยนะคะเราก็ได้ที่ประสูติละนะคะเราก็อยากจะรู้ที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานก่อนปรินิพพานนี่มันอีกที่หนึ่งที่ปฐมเทศนานะคะเดี๋ยวเรากลับมาที่คุณดอยอีกครั้งหนึ่งนะคะเออก่อนเอาอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าพอคลิปยาวๆแล้วก็อาจารย์ถ่ายเนี่ยยาก